สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่คิดถึงมาก ๆ เลยนะคะ ทุกท่านที่กำลังชมอย่างสด ๆ อยู่ทาง Facebook ในขณะนี้ค่ะ เน้งค่ะจาก Benz Motor Mall เราเป็นศูนย์รวมรถยนต์สุดพรีเมียมมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะ พร้อมศูนย์บริการรถยนต์ Mercedes-Benz ครบวงจรค่ะ วันนี้ค่ะ โอ้โห เรียกว่าหามาแต่ละคันหามาจากไหน ใหม่ๆ ปิ๊งปลิงนะ ต้องกราบคนที่ไปหารถสวยๆ ขนาดนี้มาจริงๆนะคะ กับ CLA สองห้าศูนย์ AMG ตัวใหม่ Facelift ไม่น้อยมากเพียงแค่ สามหมื่น กว่ากิโล โอ้โห เรียกว่าทุกตารางนิ้วเข้าไปเนี่ยอย่างกับรถใหม่เลยนะคะ แล้วหากันจริงๆ จังๆ CLA นะคะ วันก่อนที่ไลฟ์ไปสีดำเอ้า ไม่ทันไร จองกลางอากาศโอนมาอีกแล้วนะคะ เรียกว่า ทุกวัน สี่ห้า วันที่ผ่านมานี้มีจองกลางอากาศแบบโอนเงินมาฉิวๆเนี่ยทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยคันนี้ไปเร็วแน่นอนรับประกันค่ะ ท่านไหนที่เล็งอยู่นะคะ ตัว CLA Facelift ปีใหม่ๆ ช้าไม่ได้แล้วนะคะ ชมไลฟ์ถูกใจนะคะ สามารถที่จะล็อกไว้ก่อน ต้องเรียนว่าขออนุญาตสงวนสิทธิ์ให้กับท่านที่พร้อมตัดสินใจจองก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันแล้วดีกว่านะคะ เดี๋ยวตอนท้ายไลฟ์เราจะมีแจกนะคะ ตัวหน้ากากผ้าที่เป็นโลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้ปรับได้แบบนี้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่อยากร่วมสนุกกันก็ช่วยอยู่จนจบท้ายไลฟ์ด้วยนะคะ อย่างนั้นค่ะ พาทุกท่านไปชม CLA สองห้าศูนย์ AMG คันนี้กันเลยค่ะ โอ้โห สีขาวว่าอย่างนี้ถามหากันเยอะที่สุดเลยนะคะ CLA เนี่ยเรียกมาว่ามาสีไหนก็เร็วนะคะ จะดำจะเทาก็เร็ว แต่ขาวนี่คือเร็วมากเวอร์นะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ทุกคนบอกว่าอยู่ใน CLA แล้วสวยที่สุดเลยนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมชุดแต่ง AMG Sport Package เพราะฉะนั้นมันจะฟุ้งฟิงวิงวับมากกว่าธรรมดานะคะ ทั้งตัวกันชนหน้า AMG นะคะ จะเห็นว่ามีทั้งชุดแต่งหลายขั้นหลายตอนซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆนะคะ หน้าไฟหน้าตัวท็อป แอล อี ดี High Performance นะคะ หน้ากระจังที่เป็น Diamond Grille นะคะ จะมีเม็ดหกเหลี่ยมโครเมียมประดับอยู่หรูหราฟุ้งฟริ้งมากๆค่ะ ล้อแม็ก AMG ขอบ สิบแปด แท้นะคะ ลายก้านถี่นะคะ ด้านนอกด้านในเป็น สอง สีนะคะ มีคาลิเปอร์เบรก Mercedes-Benz แล้วก็จานเบรกขนาดใหญ่ ดูสวยงามมากๆ ล้อแม็กของเรานี้เป็น AMG ทั้งหมดมาจากโรงงานนะคะ ด้านข้างนะคะ สปอร์ตสุดๆ ด้วยสเกิร์ตข้างนะคะ ที่เป็น AMG ค่ะ เข้ามากๆเลยกับล้อแม็กนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ มาทางด้านหลังกันนะคะ ให้เห็นตัว เส้นสายนะคะของความสปอร์ตของ CLA นะคะเรียกว่ามาแบบโค้งๆไหลมายาวๆเลย ไฟท้ายนี่คือเพรียวบางแบบสุดๆนะคะสำหรับ CLA หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นมินิ ซี แอล เอส นะคะด้านหลังค่ะท้ายชัดนิดๆพอมีเสน่ห์ด้านหลังนะคะกันชนท้าย AMG นะคะมีหลายเลเวลด้วยกันมีแถบสีดำคาดอยู่พร้อมกับปลายท่อสองฝั่งที่มีท่อ AMG อยู่ด้วยนะคะสวยงามมากๆจริงๆค่ะ เลื่อยมานะคะจากด้านหลังนะคะให้ทุกท่านชมความงามมาพร้อมๆกันกับ CLA สีขาวที่ดูสง่างามมากๆคันนี้โอ้โหน่าเป็นเจ้าของมากๆนะคะคราวนี้ค่ะขอเน้งพาทุกท่านนะคะไปชมภายในกันก่อนนะคะเข้ารถแบบหรูๆคันนี้พกกุญแจไว้ในกระเป๋าค่ะสัมผัสด้านในนะคะกดล็อกด้านนอกนะคะได้อย่างง่ายดายนะคะเปิดออกมาโอ้ว้าวนะคะใหม่มากจริงๆเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น แต่ความใหม่เนี่ยเหมือน สามพัน กิโลยังไงอย่างนั้นเลยนะคะโมโมไหมขอให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะแล้วจะรู้ว่าความใหม่เป็นอย่างไรใหม่จริงหรือใหม่ไม่จริงนะคะ ความสวยงามนะคะตรงกลางเป็นหนังอาคันทาร่าแบบนุ่มๆนะคะข้างๆเป็นหนังอาติโก้สีดำทุกอย่างมีการตัดขอบด้วยด้ายแดงทั้งหมดสวยงามมากๆทั้งเบาะทั้งแผงประตูนะคะตรงนี้เป็นอัลคันทาร่าตรงนี้เป็นหนังอาติโก้นะคะพวงมาลัยของเราเป็น AMG รุ่นใหม่แล้วนะคะโอ้โหตาเบนซ์ส่องประกายวิบวับจับตาอีกต่างหากนะคะโอ้โหดวงดาวของเรานะคะ พวงมาลัยสามก้านนะคะด้านล่างเป็นโครเมียมปลายตัดพวงมาลัยหนังนาป้าแบบนุ่มๆนะคะมีสามก้านที่เป็นโครเมียมแบบ matte ดูหรูมากค่ะปุ่ม push start นะคะพร้อมให้คุณเพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มก็สตาร์ทพุ่งไปข้างหน้าได้เลยแป้นเบรกแป้นคันเร่งของเรานะคะเป็น AMG นะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นตัวโครเมียม stud แบบหรูหรามากๆเลยค่ะ ทักทายกันหน่อยคุณซีโน่ top fan ของของเราสวัสดีค่ะคุณบินหลาบอกเสียดาย เอ็กซ์ ห้า เมื่อวานไปเร็วมากจริงๆอ่ะที่จริงอ่ะไปก่อนอีกแล้วเราเราอัพตอนสี่ทุ่มอันนั้นคือหลังจากที่เอ่อกว่าจะรับจองส่งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะจริงๆจองก่อนนี้อีกนะคะคุณคุณใหม่ เอ็กซ์ ห้า ไปไวมากเลยเสียดายเนาะคุณวรกรแชร์ให้ขอบคุณค่ะคุณธนง สวัสดีนะคะขอบคุณคุณซีโน่ที่แชร์ให้ด้วยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านไหนที่เล็งคันไหนไว้อยู่นะอย่าเสียใจนะคะตัดสินใจเถอะมันอาจจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตคุณก็ได้นะคะอ่ะท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะเรากำลังอยู่กับ CLA สองห้าศูนย์ นะคะ AMG Facelift โฉมใหม่ชนโชว์รูมเลยนะคะราคาพิเศษมากๆเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทกับเลขไมล์ สามหมื่น กิโลที่น่ารักมากเพราะสภาพเหมือน สามพัน กิโลจริงๆนะคะ สตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะคะ เหยียบแป้นเบรกโครเมียมหรูหราของเรานะคะ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะคะ ขอแสง studio light ก่อนนะคะ เปิดช่อง Panoramic Roof นะคะ ก็จะเป็นช่องหน้าต่าง อันกว้างใหญ่ที่สามารถที่จะเปิดได้นะคะ มีแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างสดชื่น มากๆอ่ะตอนนี้หน้าสว่างขึ้นแล้วนะคะ จากเดิมที่หน้ามืดนะคะ คุณปูศศินาสนใจ CLA นะคะ ยินดีเลยนะคะ ท่านไหนนะคะไม่ต้องรอไลฟ์จบนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ตอนนี้มีคนรับอยู่แล้วและมั่นใจว่ามีลูกค้าที่โทรอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สามารถที่จะโทรสอบถามรายละเอียดได้เลย เรายินดีที่จะให้ข้อมูลแล้วก็บริการท่านอย่างเต็มที่นะคะอ่ะเปิดเปิดหลังคากันแล้วเนี่ยมาชมความงามภายในกันแบบชัดๆบ้างนะคะ ตั้งแต่ตัวพวงมาลัยรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่แล้ว บางท่านดู CLA เฮ้ยทำไมพวงมาลัยไม่เหมือนคันนี้อ้าว เพราะว่ามันเป็นคนละล็อตกันนะคะล็อตนี้คือล็อตหลังๆแล้ว เพราะฉะนั้นจะได้ตัวพวงมาลัยใหม่ตัวนี้แล้วนะคะ เกียร์นะคะอยู่หลังคอพวงมาลัย พี อาร์ เอ็น ดี ตรงนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้พอตบเกียร์ถอยก็จะขึ้นภาพ reversing camera ตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเลือกได้หลายมุมมองนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะยังมีตัวปุ่ม shift เกียร์แบบ Tiptronic นะคะสำหรับท่านที่ชอบการขับขี่แบบเกียร์ธรรมดา แล้วก็สามารถที่จะเลือกขับได้หลายโหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตนะคะ Sport Plus นะคะ Individual Comfort แล้วก็ Eco Pro นะคะสำหรับท่านที่ชอบการประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ ภายในของคันนี้นะยังมีความสวยงามมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว trim ที่เป็น brush brush อลูมิเนียมนะคะ มีความเป็นเส้นนะคะ มีความเป็น matte และเงาในเวลาเดียวกัน ตัวขอบของช่องแอร์วงกลมนี้ก็ออกแบบมาได้เข้ากันมาก ๆ กับคอนโซลนะคะ เป็นความโครเมียมนะคะน้อยๆ ที่ประดับอยู่ตามจุดต่างๆนะคะ ก็ดูเข้ากันเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ แอร์ก็ปรับอุณหภูมิแยกกันได้ถึงสองฝั่งนะคะ ร้อนเย็นไม่เท่ากันได้นะคะ มีช่องเก็บแก้วน้ำจำนวนมากเลยนะคะ ถูกใจคอกาแฟทั้งหลายนะคะ เปิดมาช่องเก็บของก็จะมีช่องเสียบชาร์จ ทั้งมือถือแล้วก็ช่องสำหรับต่อ Apple CarPlay ด้วยนะคะ ท่านไหนที่จะเป็นเอ่อ Apple หรือว่า Android ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อมือถือของเรา แล้วก็ให้แอปเนี่ยบางแอปที่มัน support กับตัวรถ ขึ้นไปปรากฏอยู่บนตัวจอของตัวรถได้อีกด้วยนะคะ อ่ะ ท่านไหนมีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะคะ คุณพลภาดาวเท่าไหร่ โดยทั่วไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตกประมาณ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เอ่อขอเบอร์โทรนะคะ คุณเช ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ให้กันไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเชนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้ชแวบไปดูเบาะหลังกันนิดนึงนะคะ คือ CLA เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถที่ออกแบบมาด้วยหัวใจของความสปอร์ต ทั้งเส้นสายรูปทรงอะไรต่างๆนะคะ รวมไปถึงตัวตัวกระจกข้างนะคะ ทั้งหมดนะคะ ที่เป็นกระจกเปลือยแบบนี้ คือเวลาเราเปิดเนี่ย มันก็จะไม่มีตัวเสาประตูมาเกะกะอะไรนะคะ จะให้ความรู้สึกที่สปอร์ตล้ำมากๆนะคะ ในขณะที่เขาก็เข้าใจนะคะ ในวิถีการดำเนินชีวิตของเราว่า เฮ้ย บางทีอ่ะเราจะไม่ได้ไปกันสองคนตลอดเนาะ บางทีเราต้องมีพ่อแม่มีพี่น้องเพื่อนฝูง สามีภรรยาแฟนลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องมีที่นั่งเบาะหลังให้เราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์มากๆสำหรับท่านที่ แบบเราอยากได้รถสปอร์ตอะแต่ว่า เราก็อยากจะมีคนไปด้วยนะคะ มาเลยค่ะ มาตำเลยค่ะ CLA นะคะ ตัว สองห้าศูนย์ ของเราคันนี้ตัวท็อปสุดนะคะ นั่งไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีความสบายขึ้นมาที่เบาะหลังนะคะ แล้วนั่งเบาะหลังเนี่ยจะบอกว่าบรรยากาศดีมากเลย เพราะว่า เอ่อตรงเบาะนั้นตรงเนี้ยนะคะหนึ่งมันจะมีช่องเนี่ยดีไซน์ทำให้เวลาเรามองไปเนี่ยนะคะ มันให้ความรู้สึกโปร่งโล่งแล้วก็ดูสวยงาม แล้วก็ถ้าเราแอบมองจากด้านหลังเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นผู้โดยสารแถวหลังของรถคันนี้นะคะ มองไปด้านหน้าเนี่ยโอ้โห สวยอ่ะนะน่า น่าเป็นเจ้าของมากๆนะคะ คุณยะสายชิวเพิ่งมานะคะ ราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านเท่านั้นเองนะคะ คุณจิรวัตรประกันเหลือเท่าไหร่ ประกันต้องทำใหม่นะคะ ตัวนี้มือหนึ่งเท่าไหร่ สองกลางๆ อัพเลยค่ะ ค่ะ คุณปูศศินานะคะ ราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะมีคอนโซลกลางด้วยนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพับเบาะหลังนะคะ เห็นไหมคะ Mercedes-Benz เนี่ยออกแบบมาชาญฉลาดจริงๆนะคะ เขาไม่ได้คิดเผื่อเราแค่ว่าเรามีคนนั่งด้วยด้านหลัง แต่เขาคิดเผื่อถึงขนาดว่าแล้วถ้าเราจะไปเดินทางไกลล่ะ เดินทางไปจังหวัดอื่นเอ่ย ไปต่างประเทศเอ่ย ต้องขนสัมภาระต่างๆ หรือบางท่านขายของออนไลน์ต้องสต็อกของ เอาของไปส่งลูกค้าเอ่ยนะคะ ตัวนี้สามารถพับเบาะหลังมาแล้วก็ใส่ของเต็มๆแบบว่า แนว เอช อาร์ วี ยังอายนะคะ คือใส่ได้ไม่แพ้กับ เอ่อ เอส ยู วี ขนาดย่อมๆเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าได้หลายไลฟ์สไตล์มากๆนะคะ สวยใหม่จริงๆนะคะ คันนี้ทุกตารางนิ้วนะคะ น่าใช้มากๆเลย แต่ละคันนะคะ CLA วันนี้เอ่ยนะคะ เรียกว่าไลฟ์แบบไม่ได้ล้างเลยอ่ะ แบบไลฟ์ๆลูบๆเอาฝุ่นออกแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็มาไลฟ์เลยนะคะ แล้วท่านไหนที่หา จี แอล เอ นะคะ สีขาว โอ้ สวยมาก วิ่งแค่หมื่นโลนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งแล้วถ้าถ้าจะรอนะ พรุ่งนี้มาค่อยดูเปรียบเทียบ CLA กับ จี แอล เอ นะคะ อย่าโกรธกันนะคะ แต่แอบกลัวจะไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสนใจคันนี้เนี่ยลองสอบถามคันนี้มาก่อนได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว CLA พรุ่งนี้เนี่ยลองว่ากันอีกทีนึงนะคะ หรือมาวันนี้เลยได้นะคะ บ้านบ้านเราปิด หกโมงเย็นนะคะ สามารถมาเปรียบเทียบได้เลยค่ะ นอกเหนือจาก CLA GLA แล้วเนี่ยเราก็ยังมีให้เลือกอีกมากมายหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Mercedes Benz นะคะ สายเก๋งสายสปอร์ตนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู สายเก๋งสาย เอส ยู วี นะคะ มีให้เลือกกันอย่างมากมาย ในส่วนของศูนย์บริการของเรานะคะ เราก็เป็นศูนย์บริการหรือเรียกว่าเป็นอู่ซ่อมเบนซ์นะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง Mercedes-Benz โดยเฉพาะนะคะ ซ่อมแบบครบวงจรนะคะ ทุกระบบท่านไหนที่กำลังใช้เบนซ์อยู่ แล้วอยากหาอู่ที่ไว้ใจได้ ลองแบ่งปันใจมาที่ Benz Motor Mall นะคะ ลองใช้บริการดูสักครั้งนะคะอ่าเรายังไม่ได้ present แฟ้มและเรายังไม่ได้แจกมาสกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ประวัติศูนย์ต่างๆ เรียบร้อยนะคะ เช็คตรวจสอบนะคะ ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกอย่างรายละเอียดให้ท่านเรียบร้อยนะคะ อ่าก่อนที่ทุกท่านจะมาถล่มบ้านนะคะ แจกมาร์คก่อนดีกว่านะคะอ่าท่านไหนที่รอนะคะ แจกหน้ากากผ้าของเรานะคะ ที่เป็นสายนะคะยังยืดปรับได้นะคะ มีการปรับสายคล้องคอได้นะคะ มีช่องใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะคะ ขอถามคำถามนะคะหนึ่งคำถามนะคะ เอ่อถามว่านะคะ ถามง่ายๆเลยละกันค่ะ ตัวนี้เป็น CLA สองห้าศูนย์ AMG ตัวท็อปสุดนะคะ หน้ากระจังของเขาเนี่ยที่มีเม็ดรูปหกเหลี่ยมที่กระจายอยู่เต็มหน้ากระจังนี้เป็นโครเมียมเงาๆเนี่ยมันมีชื่อว่าหน้ากระจังอะไรนะคะ ขอสงวนให้ท่านแรกที่ตอบถูกเลยละกันนะคะ รับไปเลยหน้ากากผ้าอันนี้นะคะ จะมีใครรู้บ้างไหมเอ่ยนะคะ ร่วมสนุกกันขำๆนะคะ ตัวออปชันตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ สามารถตอบคำถามกันมาได้นะคะ แล้วก็จะขอยึดเครื่องแอดมินเป็นเครื่องหลักในการดูว่าท่านไหนที่ตอบถูกท่านแรกนะคะ มีคนตอบมาไหมนะคะ ตอนนี้ นะคะ ถ้ายังไม่มีจะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนแล้วคอยไปดูในคอมเมนต์ต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวทางแอดมินจะทักไปนะคะสำหรับท่านผู้โชคดีที่ได้ตัวหน้ากากผ้าตัวนี้ค่ะ อย่างนั้นวันนี้นะคะเน้งกับ CLA สองห้าศูนย์ นะคะ Facelift สีขาวที่สวยมากๆ สวยมากๆ คันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ในวันพรุ่งนี้พบกับการรีวิว CLA สองห้าศูนย์ สีขาว สวยมากๆ เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ